สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาเปลี่ยนถ่านนาฬิกากันครับ ปึ๊บพลิกมาด้านหลังนะครับ ตัวนี้มีน็อตอยู่4ตัว ไขน็อตออก ดูนะครับจำให้ดีนะจำฝาให้ดีนะ ฝั่ง ตัวหนังสือที่มันถูกทางเนี่ยหัวด้านบนเนี่ยจะอยู่ตรงกับ ตัวล็อกสายนะครับเผื่อถอดออกมาแล้วลืมว่าเฮ้ยมันอยู่ฝั่งไหนนะ ปึ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันกำหัวกำหางนะครับ ปึ๊บตัวนี้มีโอลิงนะครับกันน้ำ ทีนี้เรามาดูที่ฐานนะครับฐานเราแบตหมดแล้ว ปึ๊บฐานมันมีหลายแบบนะครับมีก้อนเล็กก้อนใหญ่เป็นฐานกระดุมนะครับเดี๋ยวมาดูเบอร์กัน ปึ๊บ แล้วก็งัดทั้งยวงนี้ออกมานะครับ ทีนี้ ตัวนี้มันอยู่มันติดกันหมดเลยนะครับ ใช้เข็ม งัดเข้าไปตรงนี้นะครับ เทถ่านออกมา ชึบ ดูถ่านนะครับตัวนี้ใช้ CR 2032นะครับ3โวลต์ ปึ๊บเราก็ไปเอามานะครับ CR 2032นะครับ ใส่ถูกทาง เนี่ยมีขั้วบวกนะครับขั้วลบอยู่ข้างล่าง ปึ๊บ ใส่กลับเข้าไป ชึบ กดเข้าไป นี่นะครับติดแล้วเรียบร้อย ใส่กลับเข้าไปเดี๋ยวนะครับเช็ดหน้าจอนิดนึง ทีนี้จุดสำคัญนะครับตอนใส่เนี่ยคือ โอลิงตัวนี้ บ่อยครั้งนะครับที่ไปเปลี่ยน ถ่านแล้วพอกลับมาถึงบ้านแล้วน้ำเข้า <laughs> คือบางทีช่างเขาใส่โอลิงกับที่ไม่ดีนะครับแล้วทีนี้ มันไปบี้ มันไปเกยขอบ เนี่ยมันเกยขอบลักษณะเนี่ยนะครับ เนี่ยมันไม่ลงล็อกแล้วก็เอาฝาปิดทับนะครับ ต้องไล่ดีๆเพราะว่ายางมันบางทีมันยืดมันหดนะครับ ตามอายุ ทางที่ดีเปลี่ยนโอลิงใหม่ไปเลยก็ดีนะครับ เปลี่ยนเส้นใหม่ไปเลยเพราะว่าเส้นเก่ามันถูกบี้มา ถูกฝามันบี้มานานนะครับ แต่บางทีเปลี่ยนโอลิงใหม่ก็ ก็ไม่หายก็มีนะครับ ก็น้ำก็ยังเข้าอยู่ดีนะ อันนี้ต้องวัดดวงพอสมควรนะครับ อันนี้ไม่ต้องแปะแล้วนะครับ ทิ้งไปเลย ใส่น็อตกลับคืน ยังไม่ต้องไขแน่นมากนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่เราก็เดี๋ยวมาตั้งไว้ลงเวลานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนถ่านนาฬิกา